สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้ก็ปัดทวีตไปเจอทวีตที่น่าสนใจอีกแล้วครับ ตรงนี้ก็ขออนุญาต Account ของ Lily Team ด้วยนะครับ พอดีเห็นว่าน่าสนใจจริงๆ ก็เลยขออนุญาตเอามาเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับ ในส่วนของ Lily Team ครับเขาก็แชร์ไว้ครับว่าเพลง lalisa กับเพลง Money เนี่ยของ Lisa นะครับถูกเพิ่มลงใน playlist Mega Hit 2021 ของ Digster Global นะครับทีนี้ผมก็เลยแอบไปส่อง Digster Global นิดนึงครับ ก็เข้ามาดูทั้งใน Facebook Page ของเขานะครับ แล้วก็ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตรงเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะมีทั้ง playlist ที่เป็นของ Spotify ครับ แล้วก็มีของ Apple Music ด้วยนะครับ เขาก็เป็นผู้จัด playlist นะครับ โดยพวกเขาเหล่านี้ครับ เป็นทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสายดนตรีโดยเฉพาะเลยครับแล้วก็บริหารจัดการ playlist อยู่บน streaming platform ใหญ่ๆ อย่างนี้นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Spotify นะครับ เป็น Apple Music นะครับ ผมก็เข้ามาดูในส่วนของ Facebook Page เนี่ยก็มีคนตามตั้ง 800,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะมี playlist เอาไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น80 Classic Hit ครับ Poptopia ครับ Hip Hop Hit Club Hits Workout นะครับ ก็ทุกคนสามารถเข้ามาดู playlist ที่เขาเป็นคนจัดเอาไว้ได้นะครับ ในส่วนของ Digster นะครับ ก็เจ๋งเลยทีเดียว playlist เขาเยอะมากนะครับ มีทุกแนวเลย ทีนี้ก็ย้อนเข้ามาที่ Mega Hit 2021 ที่เขาทำการเพิ่มเพลงlalisaกับ Money เข้าไปนะครับ ก็ต้องถือว่านี่เป็นเรื่องที่ดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่านี่ไม่ใช่ playlist ที่คนทั่วไปจัดแจงครับ แต่ว่าเป็นในส่วนของ playlist ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานดนตรีเนี่ยมาเป็นคนจัด playlist ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นการตอกย้ำความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างนะครับ การที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีมาจัด playlist ให้แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ เพราะมันทำให้เห็นนะครับว่านอกจากเพลงจะดังขนาดนี้แล้ว เพลงยังมีคุณภาพอีกครับ เพราะหากคุณภาพไม่ดีเนี่ยเขาคงไม่หยิบใส่มาใน playlist Mega Hit แบบนี้นะครับเขาก็ต้องเล็งเห็นแล้วว่าเพลง2เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของตัวน้องอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีเนี่ยมาหยิบเพลงเข้าไปไว้ใน playlist ที่เป็น playlist ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ไม่เชี่ยวชาญนะครับก็ยัดเพลงน้องเข้า playlist เอาไว้ทั้งนั้นเลยครับ กระแสกำลังมาขนาดนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนๆนะครับก็ยังต้องโอ้โหจัด playlist เอาไว้แบบฟังกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับส่วนใครที่อาจจะเพิ่งโดนตกมาใหม่ๆตอนนี้ก็แน่นอนครับว่าจับใส่ playlist กันหมดครับแค่เปิด playlist โชว์หน้าจอขึ้นมาให้เพื่อนเห็นก็โอ้โหฟัง lalisa ฟัง Bunny ด้วยดูเท่ไปอีกครับช่วงนี้ก็ต้องบอกจริงๆครับว่ากระแสน้องเนี่ยโหรุนแรงมากครับไม่ว่าจะเป็นการทำลายสถิติต่างๆครับ การขึ้นชาร์ตนู่นนี่นั่นนะครับ มันเยอะมากจริงๆ จนรวบรวมกันแทบไม่ไหวแล้วนะครับ วันนี้ก็เก็บมาฝากกันอีกหนึ่ง playlist ครับของ Dixter ที่เป็นคนจัดเอาไว้นะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็น playlist ที่ถูกจัดด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีเนาะที่ผมบอกไป ก็น่าสนใจจริงๆครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะสวัสดีครับ